ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พายได้สลามมาจากเกียร์ซินนะคะ นี่ก็จะเป็นสลามชีสสีรุ้งพาสเทลแบบนี้เลยค่ะทุกคน น่ารักมากจะเป็นไงไปดูกัน นี่นะคะทุกคน น้องก็จะมีเป็นสลามกาวใสกาวขุ่นผสมกัน แล้วก็เป็นเหมือนซอสนะคะ แล้วก็บอแร็กซ์กันนะคะ เป็น activity กันน้องเหลว แล้วก็มีเอิ่มของแบบฟีโมตกแต่งอะไรต่างๆเยอะมากนะคะนี่ มีชีส rainbow ด้วยสวยมาก นี่ค่ะทุกคน แล้วก็ตัว base สลามก็จะเป็นสีขุ่น น่าจะเป็นสลามขุ่นผสมกาวผสมกับสลามใสนะคะทุกคน นี่เสียงก็คือแบบดีมาก พายชอบมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นนี่ค่ะทุกคน น่าจะเป็นซอสสำหรับเอาไว้กินกับชีสนะ ซึ่งอันนี้ย้ำก่อนนะทุกคนว่าถึงน้องจะดูน่ากินแต่เราก็กินไม่ได้นะคะ กินแล้วก็คือตุยนะ เข้าโรงพยาบาลได้เลย นี่จากนั้นเราก็จะใส่เป็นตัวซอสชีสลงไปนะนี่ แล้วก็ปาดๆให้มันเต็มนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นอะไรประมาณนี้เลยคือน่ารักมาก ขนาดยังไม่ไอ้นี้นะเนี่ย จากนั้นเราก็ใส่เป็นชีสนี่นะคะทุกคน สีสวยมากเลย แล้วก็จะวางลงไปเลยค่ะ นี่ถ้าคลิปนี้คอมเมนต์ได้ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าต่อไปอยากให้พายเนี่ยรีวิวอะไรต่อ ตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมีคอนเทนต์ลงแล้วนะ ก็คือหายไปเกือบเดือนเลย จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เป็นนี่ซอสชีสลงไปน่ารักมาก แล้วก็จะใส่เป็นของตกแต่งก็จะเป็นมินิชีสนะคะ ก็จะมีเป็นสีเขียวกับสีฟ้าแบวมากวางลงไปเลย จากนั้นนะคะเราก็จะโรยเป็นเอิ่มเกล็ดน้ำตาลสีรุ้งแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า ตรงนี้ก็คือแบบเหมือนเค้กแล้วคือน่ากินหนักมากค่ะทุกคน พายเกือบเอาเข้าปากแล้ว นี่สีแบบสวยมากแบวมากเลย จากนั้นเราก็จะมาทำลายน้องกันค่ะทุกคน ไม่อยากทำลายเลย แต่ไม่เป็นไรเราแคปรูปไปแล้ว เอ้ย เอ้ย เออ แอบผิดหวังกับน้องชีสนิดนึง เดี๋ยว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 ขอลองใหม่ ขอลองใหม่นะคะ เราตาฝาดหรือเปล่า เอ้ย ทุกคนชีสมันแข็งอ่ะ เออ มันไม่นิ่มอ่ะ หรือว่าเขาแค่ให้เราเอามาวางเฉยๆ ไม่ให้บีบเหรอ ไม่ปกติมันต้องบีบได้สิ แต่ของพายมัน มันแข็งอะทุกคนสงสัยว่าจะเปิดฝาหรือเปล่า งง ไม่เข้าใจ สงสัยพายน่าจะเปิดฝาทิ้งไว้นะคะ นี่จากนั้นเราก็จะมาผสมกัน อุ้ยสีแบบสีแบวมากของจริงน้องจะเป็นแบบสีเขียวนมเลยนะ แบบสีเขียวอ่อนๆนมๆเลยสีแบบน่ารักมาก แต่ในกล้องไม่รู้ทำไมมันมองเป็นสีฟ้าแบบอ่อนนะทุกคน อืมเสียงคือจิ้มฟินมาก เสียดายอ่ะ ไม่ได้ผสมกับน้องชีส เพราะว่ามันแข็งซะก่อน เสามากเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ